สวัสดีค่ะ พบช่อง เอ็ม TV นะคะวันนี้ก็จะมารีวิวกราโนล่าเกรนเน่นะคะ
อ่าเนี่ยเหรอ
เป็นรสช็อกโกแลตเฮลเซลนัทนะคะ
อ่านี่เป็นแพ็กเกจพิเศษเหรอคะ
ใช่ มันจะแถมมันก็จะมี
หนึ่ง กล่องเนี่ยมีหก
หนึ่งกล่องมีหกชิ้น แล้วก็จะแถมเป็นการ์ดสุดพิเศษของ
HRK
โอ เค แล้วก็จะเป็นผ้าพันคอ
อ่าลาย HRK เลยเนาะ
ใช่
ก็คือเป็นสตรีมเมอร์เกมชื่อดังอะเนาะ
ได้
อ่าแกะเลย
แกะเลยนี่ อุ๊ย เล่นมาแล้วขาดเลยอ่ะ อุ๊ยผิดหวังอะเนี่ย
นี่ไงฝั่งนี้ก็ได้ไง
เออก็จริง เออพี่พี่นะพี่พี่นะ นี่ค่ะเราให้ดูข้างใน
ไหนในกล่อง
นี่ก็จะเป็นผ้าพันคอ เอ้ยผ้าพันคอ
อ๋อผ้าพันคอ
ก็จะเป็นนี
ไหนดูข่นมก่อน นี่เป็นรสช็อกโกแลตฮาเซลนัทเหรอหกชิ้นยี่สิบห้ากรัมเลยใช่ไหม่
ใช่ ใช
อ๋อ
น่ารักมาก
อ่าไหนดูผ้าพันคอเขาซิว่าเป็นยังไงเขาบอกมีแถมผ้าพันคอกับตัวการ์ดเนาะสะสม
การไหน
น่าจะอยู่ในนั้น
อ่านี่นี่
นี่
อืม
นี่ โอ้นี่นะ
อันนี้ อันนี้จะเป็นผ้ายาวอุ้ย
แป๊บนึงนะคะนี่อ่าเห็นไหม
อุ้ยยาวมากยาวมาก
เอาไว้พันคอได้ไงไหนลอง
เดี๋ยวให้ดูด้าน เดี๋ยวให้ดูด้านหนึ่งอันนี้จะเป็นด้านนี้
ดู
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูด้านนี้
เป็นรูปลายการ์ตูนเลยน่ารักเลยเห็นปะ
นี่
เออเป็นลายอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเลย เดี๋ยวเขาดูก่อนว่า
โอ้เป็นเออเนี่ย
อุ้ยนี่มีการ์ตูนล่าตรงนี้ด้วย
อ่าเป็นลายพิเศษเนาะเหมือนกับเขาทำพิเศษขึ้นมาไงก็มีรูปของตัวเกเน่เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยใช่ปะ
ใช่ นี่
อ่าน่ารักเลยเนาะ
อ๋อมีช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อ่า
นี่น่ารักมาก
นี่นี่การ์ดเขา
แล้วมันยาวมากเลยนะแบบ
อ่าเป็นแบบผ้าพันคอไงครับแบบเงี้ยผ้าอ่ะลองพันสิแบบปุ๊บแล้วก็ไขว้ถูกต้องประมาณนั้นค่ะ
นี่
อ่าเอาไว้แบบหน้าหนาวได้เนาะ
ใช่
ก็ไม่ตอนนี้อาจจะ ลองหากันดูแล้วกันเนาะว่ายังมีเหลือไหมนี่เป็นการ์ดแบบ
อุ้ย มันแบบมันแบบ
อ่าเงาวิบวับวิบวับ
งงไปปั๊บเลย น่ารักมาก
โอเค
งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ